อ้าว ต้องถือไว้ เฮ้ ใช้ได้ ไปด่านต่อไป ห้ามโดนสีดำ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับวู้ฮู้ วันนี้เราอยู่กันในแมปเดิมนะครับ Fun Obby Easy Saving สองร้อย บวกนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มา เราจะเล่นถึงด่านที่ เก้าสิบ นะครับ อ๋อ อันนี้ไม่ยาก ไม่ยากอะไร ปึ๊บ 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 โอเค อันนี้อะไร น่าจะห้ามโดนสีม่วงเข้มนะครับ ผมรู้สึกว่าตรง checkpoint เนี่ย มันเป็นสีอะไรก็คือเราต้องโดนสีนั้นนะครับ อ้าวตายโย ปึ๊บ โอเค แบะ อันนี้โดน โอ้ เกือบ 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 เกือบตายซะแล้ว อึบ อึบ ฝั่งนี้ อึบ อึบ ตอนนี้น่าจะสบายมาก โอเค อันนี้นะครับ ตรงนี้ checkpoint ข้างๆ ตรงนี้เป็นสีเขียวเข้ม ฉะนั้นเราต้องโดนสีเขียวเข้ม อ้าว หรือห้ามโดนนะ น่าจะห้ามโดน โอ้ย มันก็ไม่เหมือนกันนี่ เดินอย่างเงี้ยเองละ มาตาย โอ้ย วาย เอาตายอีกแล้ว รู้สึกว่ามันจะสไลด์ให้นะครับ อุ้ย โอ้ มันสไลด์ โอ้ย อันนี้เดินไปได้ เย่ เฮ้ย ด่านนี้น่าจะสบาย สบายแน่นอน อึ๊บ เดินไปกัน ถอย อึ๊บ ไป เดินพลาดตก โอ้โหย โอเค อ้าว เฮ้ย ตรงนั้นมันลื่นเหรอ สงสัยจะลื่นครับ เตรียมตัวไป อึ๊บ ตรง ตรงได้ ก็ไม่ได้ลื่นอะไรนี่ ไปแล้ว อึ๊บ อึ๊บ เดินต่อไป อุ้ย ตรงนี้อ่ะตายแล้วนะ อึ๊บ ไปแล้วอู้ อึ๊บ โอ้ยด่านนี้ไม่ยาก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  อ้าว ตายเลย และอันสุดท้าย โอ้อันนี้อะไรอะ ห้ามโดนสีชมพูสีแดงโอเค เอาเอาตายเหรอ เฮ้ยตายเหรอโอ้ยด่านนี้ยากยาก มันกระโดดตรงๆไม่ได้ครับต้องกระโดดเฉียงๆเพราะว่า ตัวนี้มันใหญ่ไปสีแดงเนี่ย โอ้โห อึ๊บ อึ๊บตายตาย โอเค อึ๊บโอเค สุดท้าย เยี่ยม อันนี้ก็ checkpoint สีชมพูก็ ห้ามโดนสีม่วง อุ้ยถอยแล้วมันตาย ตายเลยรู้ตัวเลยว่าตาย โดนสีม่วงโอ้โห อึ๊บ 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 โอ้ด่านนั้นนี่ไงตรงนี้ ไม่เลย โอ้โหตรงนี้ ยาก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 มาก โอ้ยถอยก่อน ขวา ปึ๊บ เดิน วาย ตายโอ้ เอ้ยลองใหม่ลองใหม่ อ้าวตายอีก อ่ะ งา ตรง โอเค ห้ามตายแล้วนะ ห้ามแล้วนะ ห้ามแล้วอึ๊บ อึ๊บโอ้ยเกือบตกแล้วนะ ไปทำไมมันไม่หยุดเดินให้โอ้ยตายอีกแล้ว อึ๊บ โอเค ตรง ซ้าย อึ๊บ อึ๊บโอ้เกือบเกือบเกือบ ตรงนี้จะรอดแล้ว นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นี่ อันนี้โอ้ ยห้ามโดนสีน้ำเงินเอาอะไรอ่ะ เอาอะไรอ่ะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยตอนนี้อย่างยากเลยมันแคบ มันแคบ อุ๊บ อ้าว ตายอีกแล้ว เราจะต้องดูผ่านมุมสูงครับ อึ๊บ โอ้ยวิ่งกระโดดอยู่ข้างบนนั้นเลย โอ้โอ้ ไม่ตายแล้วนะ ไม่ตายแล้วนะ ไม่ตายแล้วโอ้เยี่ยม เอออันนี้อะไรเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ แค่กระโดดปิ้ว อ้าวเอ้ย เดินนิดเดียวอยู่ดีมันชอบบั๊กอะครับเดินแค่กดเดินพอหยุดมันเดินต่อไปให้เลย อ่า อุ้ยจำคิ้วเหรอเออใช้เลยอยากใช้ ปิ้ว ไป ใช้เลย อ้าว ไม่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคโอ้ยนะ เนี่ยเหรอจำคิ้วโอ้โห ว้ายเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ อะไรอะ เตรียมตัว โอ้อันนี้ปกติแล้วโอเคปกตินั่นแหละ อึ๊บ ว้ายว้ายกระโดดไปเรื่อยๆโอเค นี่กระโดดลงไปเลยได้ไหมอึ๊บว้ายไม่ได้โอ้ยลองใหม่ก็ได้ครับ ว้าวอุ้ยได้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 อยู่ไม่ต้องลง เมื่อกี้เราคงกระโดดสั้นไปเอง ฮี ตาดา นี่อะไรอ่ะ อึ๊บ แค่นี้เองเหรอ อึ๊บ โอ้ยอย่างง่ายเลยอึ๊บขึ้นมาก่อน อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ อึ๊บ ไปแล้วอ้ายตกโอ้โห โอ้เมื่อกี้มันนิดเดียวจริงๆก็จะผ่านอยู่แล้ว นี่อะไร อย่างนี้เองอ้าวอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เอางงแล้วอ่ะ ลองลองทำไม อ้อ มันสไลด์ มันลื่น มันลื่นโอ้โห อย่างนี้ยากเลยอ่ะ ว้าเร็วเร็วเร็วโอเค เอ้ยโอ้ยอย่างยากเลยอ่ะตรงนี้ โอ้แล้ว เศษตัวสไลด์ไปซะด้วย ฮ่าฮ่าทำได้แล้วครับอุ้ยแล้วอันนี้ได้ของขวัญด้วยและมันได้อะไรเนี่ย มันจะได้ กดดาบ แล้วก็ นั่น อุ้ย และมัน color change common คืออะไรอ่ะ เปลี่ยนสีได้เหรอ อืมลองใช้ดูเลย อ้ายมันเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีจริงๆด้วย เอาออก อ้าวต้องถือไว้ เฮ้ ใช้ได้ ไปด่านต่อไปห้ามโดนสีดำ อันนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะแค่เปลี่ยนสี ดูหน้าเราสิ เออหน้าก็เปลี่ยนสี บริวารของเราก็เปลี่ยนสี เออ ตายอ้าวแล้วบริวารเปลี่ยนสีหายเลย อ๋อไม่หายเนาะ โอเคกลับมาเป็นสีเดิมนี่แหละดีแล้ว อุ๊บวาย โอเคเราต้องดูมุม เอียเอ้าอะไรอ่ะ ว้ายโอ้ยต้องดูมุมสูงนะครับ โอ้ไม่ครับทุกคนเราต้องกระโดดกลับเออแล้วก็ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ ว้าอย่าตายแล้วนะอย่าอย่าแล้วนะอย่าแล้วนะอย่ารอดแล้ว อู้แต่ checkpoint อันนี้ ตาย ตายเลย ก็คือเราห้ามโดนสีม่วงนะครับ เอ้ห้ามโดนสีชมพูสิเพราะ ตัว checkpoint เราเป็นสีม่วง เอ อุ๊บ อุ๊บ อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ อุ๊บ โอเคยังได้ยังได้ ขวาขวา อึ๊บโอเค อันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ไปแล้ว อู้อันนี้อะไรเนี่ย ไม่ยากไปรัวๆเลย ไปแล้วโอเคอันนี้ต่อต่อด้วยการห้ามโดนสีฟ้านะครับ อู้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  เกือบ อ้าวโดนเฉยเลยตายอีกแล้ว อุ๊บอุ๊บ โอ้รอดแล้ววิ่ กระโดดใส่เลยโอ้อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่น่ายาก แค่นี้เองเหรอ เออข้ามอย่างนี้ได้ไหม ยังได้ซะด้วยโอ้โห ด่านนี้ง่ายสุดๆไปเลย อันนี้เหรอน่าจะต้องโดนห้ามโดนสีเหลืองอ้าว หรือว่าห้ามโดนสี สีน้ำตาลนะ อะไรอะ ลองเดินบนสีเหลืองดู อ่ะอ๋อต้องโดนสีน้ำตาลห้ามโดนสีเหลืองเข้าใจละ สิบด่านนี่จะทันไหมเนี่ย เวลาเหลือไม่เยอะ ตอนนี้ประมาณสิบกว่านาทีแล้ววางตาย โอ้เลยต้องสิบด่าน นี่เราใช้ speed cube มา ไว้ดีนะแตะ checkpoint แล้วอะ ดีนะแตะ checkpoint แล้วเมื่อกี้ผมใช้ speed cube กับ jump cube กระโดดสองครั้งได้เลย อันนี้เหรออุ้ยอะไรอะ เอาออกไม่ใช้ วี ตาย ตายอีกแล้วโอ้ย jump cube speed cube ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ แต่ color color cube กับ heal cube ไม่รู้ยังใช้ color cube นี่ไม่มีประโยชน์เลย แต่ว่า heal cube ยังไม่รู้นะครับ ใช้ยังไง แต่ heal เหมือนว่าเป็นช่วยรักษานะครับแต่ทำยังไงมันก็ชักยังทำไม่ได้ วี วีโอ้ยอันนี้สบายมาก อันนี้ล่ะ ไม่มีอะไรก็เดิน อ้าว เฮ้ย เอาตก เฮ้ย อะไร หรือว่าเราต้องเดาว่ามันตรงไหนถึงจะรอดเหรอ ลองสีน้ำเงิน รอดใช่ไหมโอเค รอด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  ดูอันนี้ ก็คือไปสีสีเดียวกันหมดตลอดไอ้ไม่ใช่ โอ โอเค ผมลองมาหมดแล้ว คำตอบน่าจะต้องเป็นสีแดง และอีกอันนึงล่ะ ตาย ไม่ใช่สีแดงเหรอ ไม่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 โอ้โห งั้นเราก็จะใช้เป็นตัวช่วยนะครับ Speed Cube และ Jump Cube เตรียมตัวสีฟ้าใช่ไหมอุ้ยอ้าว เอออะไรอ่ะ เอ้ยใช้ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ เราต้องเดานะครับ น่าจะสีเขียวอ่ะ เราต้องเดาว่าอันสุดท้ายคืออันไหน แล้วเราก็ไปตรงนั้นเลยครับ Speed Cube ใช้ก่อน แล้วก็น่าจะสีเขียว วี โอ้ถูก ถูกซะด้วย อุ้ยแล้วกระเด็นมาเลย เราเราต้องไปเอา checkpoint ก่อน โอเค เอา checkpoint ก่อน แล้วเราก็เอาเอามันออกยังไงอ่ะ ช่างมันเถอะเดินไปก่อน ปุ๊บตายตาย อือหือ โอ้ยเมื่อกี้กระโดดถ้าตกนี่ เสียดายเลยนะ กระโดดนี่แบบกระโดดมาเต็มๆเลยอะโอเค รอบนี้เดินปกติแล้ว โอเคแล้ว ไม่เร็วแล้ว อือ อือ โอ๊ยอันนี้ง่ายแล้วอันนี้อะไร ว้าย ว้ายโอ้ยแบบนี้อีกแล้วโอ้ย อะไรเนี่ย อ้ายเร็ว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 รีบเดินอันนี้ไม่โหดทั้งอันแรกอันแรกมันจะวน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 โอ้ ยวายวาย กระโดดให้หน่อยวี วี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 ถึงแล้ว เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ตายอุ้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 ยต้องเดินลงไปวาย วาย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 อุ้ยแล้วตรงนี้แล้วก็ไม่มีตายเลยโอ้ยไม่น่าเลยไม่น่าเดินลงเลยโอ้ย เลยไหนๆมันก็สนุก ไปต่ออีกครั้งหนึ่ง ไปแล้ววิฮี ปึ๊บ ปึ๊บ กระโดดหน่อยกระโดดกระโดดกระโดดวี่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 ตามมาตามเราไม่ทันหรอกไอ้ไอ้ไอ้เกือบจะตก ไอ้ทำไมมันนานจังเลย วี่ได้แล้วเราไปไหนต่อโอ้โหตรงนี้เหรอ ไม่ใช่นะเหมือนเราไปมาแล้วอ๋อยังยังนี่ อย่าพลาดอย่าพลาดโอ้โหเกือบพลาด ไม่ ห้าด่าน ตอนนี้อาจไปประมาณสิบห้าสิบหกนาทีแล้ว สิบห้าสิบหกนาทีแล้วเร็ว เร็ว อันนี้ ไม่ยากอะไรโอเคอันนี้อะไรอ่ะอ้าวตาย ตายเฉย เราต้องมาตรงขอบขอบแบบนี้ ปึ๊บ ปี้สบาย อันนี้ก็ห้ามโดนสีเหลืองเหลืองเข้เอ้ยเหลืองเหลือง ตายเอ้า หยุดแล้วนะโดนให้เฉยเออรู้แล้วทำยังไงดีครับเราจะใช้เป็น speed cube และ jump cube เสร็จแล้วแล้วก็วีเอาตายเฮ้ยตาย เราจะใช้ โอ้โห ตายที่อันสุดท้ายเลยอ่ะโอ้ย เราจะทำแบบนี้ โอ้สบายอุ๊ย โดนเลยเสร็จแล้วนี่ก็เดินไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอ <laughs> แค่นี้เอง อันนี้ก็วิ่ง อ่ะ ตกอันนี้ตกแล้วโอ้ แล้วด่านนี้เป็นด่านสุดท้ายซะด้วยล่ะ ก็ใช้เลยไหนๆใช้ได้ไม่มีวันหมดก็ใช้ใช้ไปเลยพี่โอเค ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ตาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ